เราก็มาเริ่มต่อกันนะคะ Relational Data Model ในแบบจำลองเชิงสัมพันธ์ Relation ใช้เก็บข้อมูลแสดงในรูปแบบของตาราง 2 มิติประกอบไปด้วยแถวก็คือในแนวบรรทัด คอลัมน์ก็คือในแนวตั้งนะคะ อย่างเช่นตาราง Customer ก็จะประกอบไปด้วย Cust ID Passenger Sex ไปถึงอีเมล ในส่วนของข้อมูลที่ใส่ไปแต่ละ Record นะคะ เพราะฉะนั้นชื่อความสัมพันธ์ relation คือชื่อตารางก็คือ customer นะคะ ชื่อแต่ละคอลัมน์ความสัมพันธ์เรียกว่า attribute ตรงนี้เรียกว่า attribute 1 attribute 2 attribute 3 attribute 4 attribute 5 attribute 6 attribute 7 attribute นะคะ ขอบเขตข้อมูลแต่ละ attribute เรียกว่า domain นะคะแล้วก็ attribute หรือกลุ่มของ attribute ทำหน้าที่แยกความแตกต่างข้อมูลในแต่ละแถวเรียกว่า key ก็คือตัว cut ID เนี่ยเรียกว่า key เพราะว่าแยกให้รู้ว่าตรงเนี้ยคือข้อมูลของ record นี้ record นี้ record นี้นะคะด้วย cut ID แล้วก็แต่ละแถวข้อมูลมีความสัมพันธ์เรียกว่า tuple นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ 1 tuple 2 tuple 3 tuple 4 tuple นะคะ โครงสร้างข้อมูลความสัมพันธ์ relational schema หรือ set attribute เขียนในรูปของ customer แล้วก็เอาชื่อแต่ละชื่อตัวนี้มา แล้วก็ใส่คอมมาชื่อตัวนี้มาใส่คอมมาชื่อตัวนี้มาใส่คอมมาไปถึงคอมมาสุดท้ายคืออีเมลนะคะ แล้วควรจะขีดเส้นใต้ตัวที่เป็น key ด้วยนะคะ ขีดเส้นทึบ จะเห็นว่าตัว primary key ก็คือ card ID ที่เป็น key นะคะ แล้วก็คอลัมน์เนี้ยก็คือ attribute นะคะ attribute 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 ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 attribute นะคะแล้วก็ tuple ก็คือในแนวของ record นะคะ ก็คือมีทั้งหมด 4 นะคะ 1 2 3 4 tuple ก็คือ record หรือ cardinality ก็คือ 4 record ส่วนตัวนี้ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 ตัวนี้ต้องแก้เป็น 7 นะคะ attribute degree เท่ากับ 7 นะคะ Key ใช้ในการกำหนดความเป็นเอกลักษณ์ในแต่ละแถวของความสัมพันธ์ หรือกำหนดความเกี่ยวข้องในแต่ละความสัมพันธ์ primary key คือ attribute หรือกลุ่มของ attribute ที่ใช้แยกแยะข้อมูล หรือระบุข้อมูลไม่ให้เกิดความซับซ้อนข้อมูลแต่ละ tuple foreign key คือ key ที่อ้างไปยัง primary key ของ relation อื่น คือเป็น primary key ที่ table นี้แล้วถูกไปใช้อีก table หนึ่งตัวนั้นเป็น foreign key ทันที เช่น ตารางที่ 1 คือลูกค้า customer มี primary key คือ card ID ตารางที่ 2 คือจองตั๋วเครื่องบิน Reservation ก็จะมี PNR เป็น primary key เมื่อสักครู่จะเห็นว่า Card ID เป็น primary key table นี้ เมื่อมาอยู่ table นี้ปุ๊บ Card ID จะเป็น foreign key ทันทีที่ table reservation เช่นเดียวกันรายละเอียดการจองก็จะมี retail res number เป็น primary key เมื่อสักครู่ PNR table นี้เป็น primary key PNR มาปรากฏที่นี่ปุ๊บ PNR เป็น foreign key ที่ table นี้ทันที Flight ID เป็น primary key แล้วก็จะเห็นเมื่อสักครู่นี้ Flight ID มาเป็น foreign key ที่ table นี้ด้วยนะคะ การออกแบบประเภทข้อมูลและขนาดของ attribute การออกแบบฐานข้อมูลเชิงกายภาพ หรือการออกแบบไฟล์ เป็นการออกแบบประเภทข้อมูลและขนาด attribute มีผลต่อการใช้เนื้อที่ในการจัดเก็บข้อมูลด้วย ถ้าใช้เนื้อที่ในการจัดเก็บข้อมูลน้อยส่งผลให้ประมวลผลเร็ว เช่น เราเก็บข้อมูลประเภท text นะคะ short text ตัวนี้เก็บข้อมูลได้ 255 ตัว แต่ถ้าเราเก็บเป็น Light text นะคะ เก็บข้อมูลตัวอักษรโดยสามารถกำหนดรูปแบบตัวอักษรใส่สีรูปแบบตัวอักษรได้ หรือถ้าเราเก็บเป็น Memo Long Text ตัวนี้ก็เก็บได้ยาวมาก เพราะฉะนั้นถ้าข้อมูลจำนวนไม่ถึง 255 ตัวอักษรเราก็เก็บเป็น text ดีกว่าเราเก็บเป็น Memo เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือ ประเภทข้อมูลใน Microsoft Access ก็จะมีเก็บเป็น text เก็บเป็น number อันนี้เวอร์ชัน 2010 อันนี้คือเวอร์ชัน 2016 นะคะ แล้วก็บ่งบอกว่าอันนี้เก็บเป็นตัวเลขนะ อันนี้ auto number กรณี run ตัวเลขนะคะ currency ก็คือเก็บเป็นจำนวนเงิน date time เก็บเป็นวันเดือนปี yes no เก็บเป็นข้อเท็จจริงหรือเท็จ นะคะ แล้วก็ look up เป็นต้นไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนใหญ่จะเก็บแค่เป็น text number แล้วก็วันเดือนปีนะคะ ส่วนใหญ่ที่ใช้ เปรียบเทียบประเภทข้อมูล DBMS ประเภทต่างๆ อันนี้คือเป็นโปรแกรม Oracle เป็นโปรแกรม Informix เป็นโปรแกรม MySQL แล้วก็เป็นโปรแกรม Microsoft Access ถ้าเป็น Oracle มีเก็บเป็น char นะคะ Informix เป็น char NoSQL เป็น char Microsoft Access เป็น text แล้วก็มีเก็บเป็นวาชานะคะ เป็น Informix ใน char วาชาเฉย วาชา 2 Oracle Informix เป็นวาชา MySQL เป็นวาชา Microsoft Access เป็น text แล้วก็ long ใน Oracle Informix เป็น text MySQL ไม่มี Microsoft Access เป็น text นะคะ Number ขนาดเท่าไหร่ วงเล็บเปิด Informix เป็น integer MySQL เป็น int int แล้วก็ Microsoft Access เป็น number นะคะ ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างประเภทในการเก็บ ข้อมูลในฐานข้อมูลแต่ละโปรแกรมนะคะ พจนานุกรมหรือ Data Dictionary นะคะ พจนานุกรมข้อมูลที่ใช้อธิบายรายละเอียด attribute ที่ต่างๆใน relation รายละเอียด attribute ต่างๆใน relation ได้แก่ประเภทข้อมูล ขนาด attribute แล้วก็ประเภท โทษทีค่ะ รูปแบบของการนำเสนอแบบฐานข้อมูลเชิงกายภาพ ในรูปแบบพจนานุกรมข้อมูล เช่น Field name นะคะ ตั้งชื่อภาษาอังกฤษควรตั้งชื่อ ให้มีความหมายนะคะ แล้วก็ไม่ใช้ space ในการที่จะตั้งชื่อด้วยนะคะ เช่นเคาะว่างนะคะ ควรจะแยกโดยใช้ underscore นะคะ Data type เมื่อสักครู่บอกไปแล้วนะคะ ชนิดข้อมูลเป็นตัวเลขก็ใช้ number นะคะ หรือ long แล้วถ้าเป็น text ก็ใช้เป็น long text หรือ short text นะคะ เป็นตัวอักษรนะคะ field size ก็คือขนาดข้อมูลนะคะ ว่าขนาดข้อมูลกี่ตัวอักษร type ประเภทเป็น primary key หรือ foreign key นะคะ และนี่ก็อธิบายว่าตัวเนี้ย เป็น ภาษาไทยโดยอธิบาย format นะคะ ว่า key ควรจะเป็นวันเดือนปีหรือว่าปีเดือนวันเป็นต้นนะคะ อันนี้คือตัวอย่างการอธิบาย การออกแบบฐานข้อมูลเชิงกายภาพจาก Relational Database Model อย่างเช่นการฐานข้อมูลการซ่อมก็จะมี ไฟล์ข้อมูล หมายเลขใบรับรองชื่อสถานที่ขีดความสามารถนะคะ การซ่อมก็จะมีรายการซ่อมประเภทการซ่อมไล่ไปถึงรหัสเครื่องบินนะคะรายละเอียดการซ่อมก็จะมีรายละเอียดการซ่อมรหัสการซ่อมหมายเลขบัตรประชาชน หมายเลขช่างซ่อมจะมีหมายเลขบัตรประชาชนไปถึงเบอร์โทรนะคะเครื่องบินรหัสเครื่องบินไปถึงระยะเวลา ชั่วโมงบิน จะเห็นว่าในส่วนของลูกศรเส้นที่ขีดขึ้นไปจะแสดงถึงความสัมพันธ์ เช่นเครื่องบินมีความสัมพันธ์กับการซ่อม ซึ่งรหัสเครื่องบินตัวนี้เป็น primary key พอมาปรากฏตัวนี้จะเป็น foreign key เป็นเส้นปะ เช่นเดียวกัน table หรือไฟล์การซ่อมมีความสัมพันธ์กับรายละเอียดการซ่อม จะเห็นว่าตัวนี้เป็น primary key เมื่อปรากฏตัวนี้จะเป็น foreign key นะคะ อันนี้คือให้เห็นความสัมพันธ์ของ ไฟล์แล้วก็ attribute ที่มีแต่ละไฟล์ อันนี้ตัวอย่างนะคะ relation หน่วยบำรุง ทางอากาศยานนะคะผู้สร้างอาจารย์อริยาศรีประเสริฐนะคะ วันที่สร้างคือวันเดือนปีนี้ แล้วก็เขาบอกว่า field name มี field อะไรบ้าง data type มี data type ประเภทของตัวเนี้ยเป็น text นะ มีขนาด 10 นะ และเป็น primary key รายละเอียดก็คือบอกความหมายว่า AMU ID เนี่ยเป็นหมายเลขใบรับรองนะ เช่นเดียวกัน AMU name เนี่ยเป็นประเภทตัวอักษรนะ มีขนาดทั้งหมด 55 แล้วก็ไม่มี type คือ primary key จะมีแค่ตัวเดียวใน 1 ตารางนะคะ description ก็คือชื่อนะคะ แล้วก็ AMU address อันนี้คือยาวหน่อยที่อยู่จะมีจังหวัดอำเภอนะคะ ยาวหน่อยก็จะเป็น memo หรือ long text แล้วก็ไซส์เราไม่กำหนดเพราะว่าเอาขนาดเต็มพิกัดเลยนะคะ แล้วก็ description คือสถานที่ AMU capability นะคะ ก็คือ ขีดความสามารถจะระบุว่าทำอะไรแบบเป็นโปรแกรมนี้ซ่อมอันนี้เขียนรายละเอียด เพราะนั้นก็จะต้องใช้ข้อมูลเยอะเป็น memo นะคะ และอธิบายว่าความหมายตัวนี้ก็คือขีดความสามารถ อันนี้คือให้เติมนะคะ ให้เติม ให้แต่ละคนเติมจากความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ย ก็คือเราก็จะต้องดูว่า เครื่องบิน aircraft เนี่ย คืออยู่ตรงไหนเครื่องบินอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ดูรหัสเครื่องบินนะคะ ภาษาอังกฤษ ชื่อเครื่องบินภาษาอังกฤษ ชนิดเครื่องบิน ระยะเวลาชั่วโมงบินนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ พอได้ปุ๊บ เราก็มาใส่ตรงนี้ แล้วเราก็ดูว่า ถ้าเป็นรหัสเครื่องบินควรจะเป็นตัวอักษรหรือตัวเลขอย่างเดียว ถ้าเป็นตัวอักษรตัวเลขก็เป็น text ซะชื่อเครื่องบินแน่นอนต้องเป็นตัวอักษรนะคะ ชนิดเครื่องบินเป็นภาษาอังกฤษ น่าจะเป็นตัวอักษร ระยะเวลาชั่วโมงบินถ้าเราเป็นชั่วโมงเวลาเราก็ใช้เป็นวันเดือนปีเวลาได้นะคะ หรือว่าเราจะใส่ตัวเลขก็ได้ เราบอกอันนี้เป็นตัวเลขนะ เผื่อไปบวกลบก็เป็น number ก็ได้ แล้วแต่เราออกแบบนะคะ ก็ใส่ไว้ที่นี่นะคะ type เจอรหัสเครื่องบินเนี่ยจะเป็น primary key ตัวเดียวนะคะ อันนี้ก็ลองไปใส่ดูนะคะ เหมือนกันไล่ไปการซ่อมนะคะ ก็คือตัวนี้ การซ่อมคือตัวนี้นะคะ ไปแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ใส่ช่องนี้นะคะ ใส่ช่องนี้ แล้วก็ดูว่าตัวนี้เป็นตัวเวลาจะเก็บตัวเนี้ย รหัสการซ่อมควรเป็นเก็บตัวอักษรตัวเลขก็เป็น number เป็นอะไรลงไปนะคะ ไล่ไปจนจบนะคะ อันนี้ก็คือชิ้นงานนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปให้ใน Google Classroom อีกครั้งหนึ่งค่ะ